ครับผม คุณแม่แสงครับผม
เออ จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ห่างกันอยู่สักเมตรบ่แม่
เออๆ
เฮ้ยเมตรอยู่บ่
เออ นี่ล่ะลูกเอ๊
<laughs> บ่าวบัวนะครับเนาะ
ย จ้า
กลับมายามมาเยี่ยมคุณแม่มาติดตามงานคุณแม่แสงคุณแม่แสงอยู่บ้านไหนก็เฮ้ยผมก็ลืม
อือ จ้ะ เอิ้น อยู่บ้านดอนปอแดง หมู่ที่เจ็ดค่ะ
บ้านดอนปอแดงหมู่สิบเจ็ดนะครับเนาะ
จ้า ตำบลห้วยโพ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เนาะ
จ้ะ
ครับผมพันว่าปลูกผักแปบว่าตอนนั้น
บักแปบบักแปบ
ตอนนั้นมายามกับบ่าวบัวอาทิตย์ก่อนเนาะมายามมาเยี่ยมกันก็มีคลิปถ่ายทำไว้ก่อนว่าก่อนสิใส่ใช้ไรกับสุกาเฟตมันเป็นหยังก็ผักไอ้ผักแปบผักแปบตอนนั้น
จ้ะ อือ อ๋อมัน
อาการ
มัน มันเป็น มันบ่ออกยอดน่ะแหมลูก
อืม
บักแปบนี่ถ้ายอดออกนี่มันสิเป็นดอก
ครับแม่
แม่น อันนี้มันบ่ออก บัดทีนี้พอเราแม่มา
หลังจากฉีดไอ้ใช้ไรก็เดี๋ยวกับสุกาเฟตนะครับแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ฉีดไปอาทิตย์หนึงแล้วครับเนาะ
แม่น
อ่าหลังหลังหลังจากนั้นเห็นผลงานบ่เป็นไปไหนอ่ะ
เออแม่สิเป็น บักแปบก็เฮ็ดให้ไอ้ลูกเขียว
เป็นไงบ้างนี่ หลัง อ่ะเป็นไง
เออกรอบ
เบ้ยคือสิหน่วยใหญ่แท้ขออนุญาต
ก็จั่งซี้ล่ะลูก
ฮะ
เขียวค่ะลูก
เอาจังสิแม่ค้าสิบ่มักบ่ครับ
มักจ้ะเออ
ฮะ ฮะแม่
แม่น มัก
หน่วยมันสิใหญ่แท้
อือ เฮ็ดให้ไอ้เนื้อแน่น
เนื้อเนื้อมันแน่นขึ้น
อือ ลูก ไอ้บักแปบเฮ็ดให้หน่วยมันน่ะตรง บ่งอบ่หยิก
ฮะ อ๋อแต่ก่อนมีหน่วยงอนำ
แม่น
โอ้แต่ว่าหน่วยใหญ่เด้อผมมื้อนี้ครับแม่
อืม อือ
อัศจรรย์
เออ
ซ้ำนี่จักกิโลนี่ห้ากิโลสิบกิโลไป
หกโลกว่าเจ็ดโลนี่ล่ะลูก
หกกิโลบ่ครับ คันราคาช่วงดีๆเป็นเท่าไหร่ครับคุณแม่ราคาคุณแม่
อ๋อคันราคาช่วงดีดีติแม่ขายโลสี่สิบบาท
สี่สิบบาทเลยนะ
แม่น
อ่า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 
อืม
โอ้ก็ถือว่าเราเราเราคันเขาตั้งสี่เขาสิเก็บฮอดเดือนใดก่อน
ประมาณมกรา กุมภา ประมาณไอ้มีนา
มีนาเกือบฮอดสงกรานต์
แม่น แม่น
โอ้ปีนี้คุณแม่ปลูกจากจากต้นก่อนปีนี้
แม่ปลูกประมาณไอ้ยี่สิบกว่าหลุมลูก
ยี่สิบกว่าหลุม
เออ
บู๊ย
อั่น ช่วงแม่ฉีดยาเจ้าแม่ได้อาทิตย์ละหกสิบกิโล
หกสิบกิโลโอ้ยขายได้กิโลละร้อยเนาะคือสิคักเนาะ
เขาก็มาถามอยู่ว่าฉีดอิหยังก็เลยบอกเขาไป
พี่น้องคนรอหรือฟังพี่น้องมาถามกันบ่
แม่น เขาเจ้าก็ลงมาเบิ่งอยู่
อืม
อือ
ครับผม
อือ เห็นบ่ดอกมันกำลังออกช่อเห็นบ่
ก็เป็นยังไง ฮะ
นี่นี่เห็นบ่
โอ้
กำลังออกมาเคลียร์เคลียร์ไอ้เคลียร์เก่าเก่าเนี่ยถ้าฉีดเข้าไปมัน มันสิ มันสิดอกมันสิออกมา
ดีครับแม่
แม่น มันสิออกนำเครือเดะลูกเนี่ย
โอ แต่ก่อนมันบ่ค่อยดกติครับแม่ มันมันดอกก็บ่ค่อยบ่บ่ค่อยออกมา
บ่ เออแม่บ่เคยฉีดไอ้แม่บ่เคยอันนี้จักเที่ยบ่ได้ขายเที่ยละสิบโลซาวโลจักเที่ย
อา
อยู่นี่ได้อาทิตย์ละหกสิบกิโล
แต่ก่อนนี่เต็มที่ยี่สิบโล
เออ <laughs> อาทิตย์หนึ่งหกสิบ
โอ้ตอนนี้เดี๋ยวหกสิบกิโลโอ๊ย โอ้ขึ้นมาสามเท่าตินี่
เออยังว่าแม่ก็ภูมิใจอันซ้อนอยู่
ฮะภูมิใจภูมิใจบ่
อืม
ฮะ
ภูมิอยู่
เราเวลาไปขายจั่งซี้แม่ค้าเพิ่นมักบ่น้อ
อุ้ยเพิ่นมักตัว
ฮะว่าจั่งใด
เออเพิ่นก็ลุยใส่ของแม่เลยเด้
ฮะ
แม่ค้าสิว่า
บ่ได้บ่ได้ไปนั่งขายเด้อนี่
บ่บ่แม่ให้แม่แม่ค้ามีค่าประจำ
ฮะ คันโลลงนี่นะนะแม่ค้าแล่นต่ำแล้วไปจั่งใด
อืมเขาเจ้ามักผิวอันนี้มักผิวออกเขียว
ฮะ โอ้ผิวมันออกเขียว
ถ้าบักแบบอันนี้มันสิเป็นผิวขาวกระด้างแข็งๆเด้
ครับแม่
อันนี้สิเนื้อกรอบเปาะเปาะ
โอ้ นี่ เนี่ยอ้าวเอากรอบอีหลีเลยนี่
อืม
เอาไปเอาเฮ็ดเมนูหยังครับแม่หลักๆ
อันเมนูหนึ่งล่ะตีเอ่อเอ่อเพิ่นเพิ่นไปกรุงเทพเขาเจ้าสิเป็นผัด
ผัด
น้ำมันหอย
อ๋อ คนกรุงเทพมักผัด
แม่น
มักผัดน้ำมันหอยทานโทษคันเราส่งเคอเรื่องเคอรี่จั่งซี้
แม่น อืม
ส่งมื้อนี้มื้ออื่นฮอดนี่มันมันยังเก็บได้บ่แม่ใส่เขาแพ็ก
แม่นอยู่สิได้อยู่สิได้
ใส่สุญญากาศได้
แม่น
อ๋อ
บักแบบมันเฮ็ดกินได้อย่างตัวลูกถ้าภาคอีสานเราก็สิซุปแม่นบ่
ซุปบ่ครับ
โอ้ยแม่ก็เที่ยวลวกเที่ยวซุปเที่ยวผัดอยู่หั่นนี่ล่ะ
บ่
อืม
ซุปแล้วก็ลวกลวกแล้วก็ผัด ผัดแล้วก็ซุปนี่บ่
เอออืมเป็นนึ่งใส่ปูใส่ปลาเด้
นึ่งใส่ปลาก็ได้
แซ่บเด้หวานเด้อนี่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวบ่าวบ่าวบัวเหมาเลยเนาะมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิเก็บฝาก
อ่ะเอาบ่บ่สิเหมามาขออยากพายางเบิ่งจักหน่อยแหน่
หื ย่างติ
อ่ะ ยางเบิ่งแหน่ไอ้มื้อนั้นยางเบิ่งกะ มันเป็นหยังครับมื้อนั้น
นี่เด้เห็นบ่ลูก
โอ้เอามันคือสิดอกขึ้นมาหลายแท้
เออนี่ล่ะอือ
แม่ ฮะ
อือดอกดอก อืม
ดอกมันตอออกมาสิดอก
ลูก จ้ามันตอนมันยังเครือ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแหน่
อืม
ตอนนั้นผมเบิ่งเบิ่งมันบ่ค่อยดกนะครับเนาะ
เออ
อ่า
ก่อนเจ้าสิมาหาแม่มันทันละเป็นจั่งใด
ฮะ
เจ้าเมียแล้วแม่เก็บบักแปบเอาบักแปบเก็บเอาเก็บเอาซั่นหกสิบกิโลอาทิตย์ก่อน
เออแต่ก่อนแค่ได้แค่ยี่สิบสามสิบโล
เออเออ
โอ้ อัศจรรย์เนาะครับเนาะ
เออ
ดีใจกับคุณแม่แสงเด้
เออ
คันว่ามันได้หลายปานนี้
ก็สู้อันนี้อยู่โอเคอยู่
ครับ
อืม
โอ
เบิ่งสิตล้กอืม
ครับครับครับ อันนี้มัน ผมรู้สึกว่ามันมันมันแตกออกมาเรื่อยนะแม่
เอออันนี้แม่เก็บออกไปเลยเด้เออ
แม่นบ่ ครับ มันแตกออกมาเรื่อยเนาะ
อืม
โอ้ย อัศจรรย์
อืม
นะครับ ดอก เดี๋ยวก็หน่วย เบิ่งนะครับแม่หน่วย
หน่วยหน่วยสวย
อ่าไอ้ โอ้ มันออกมาตลอดเลยนี่
อืม
คักเลยนะครับผมว่า โอ้โหคันมันออกมาแบบนี้นะ
เออ
ล่าสุดนี่คุณแม่ได้อาทิตย์ละหกกิโล
แม่นหกสิบกิโลค่ะ
โอ้ แต่ก่อนได้แค่ยี่สิบกว่า
แม่น อาทิตย์ก่อนแม่เก็บให้แม่ค้าเนาะ
ครับ
แม่สิเก็บจันทร์โอ้แม่เก็บเลี้ยงกันอยู่สองมื้อห้าสิบกิโล
เออ
พอมาเว้นอีกวันศุกร์อีกเบิ่งหันส่งแม่ค้ากรุงเทพอีก
ครับ
สิบห้าโล
โอ้
ก็มาเริ่มใหม่
อาๆๆดีใจกับคุณแม่ คุณแม่แสงนะครับเนาะครับพี่น้อง
ก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินล่ะลูกพอได้หลานไปโรงเรียน
อ้าว ม
ชีวิตประจำวัน
โอ้ย
ผู้แก่ซิ่ง
ปลูกแค่นี้เนาะแต่ว่าคันเฮ็ดได้หมดปีคือสิคักเนาะ
อือ อุ๊ย
ฮะ
แม่บ่ไปไสแล้วเอาแต่บักแปบนี่ล่ะ
คันเอาเอาจริงๆแล้วมันคนก็กินหมดปีคันเราเฮ็ดได้หมดปีสิดีบ่
กินดีตั่วลูก
ปัญหาคือหยังที่ว่าเฮ็ดบ่ได้หมดปี
อืม
มันบ่ออกซั่นบ่ช่วงไหนช่วงบ่
มัน บักแปบนี่มันสิเป็นฤดูกาลของมันเด้อลูก
บ่แม่นว่าเฮ็ดได้หมดปีบ่ครับ
บ่มันบ่เป็นคือบักถั่วบักแตง
อ๋อ
อืม
ครับครับครับ
มาจับกล้องให้หน่อย
อะ
โอ้เป็นจั่งซั้นติแม่
เห็นบ่ลูก
ครับครับครับ
อืม
ได้ครับผม
อืม
ก็ต้องขอบคุณคุณแม่แสงอะ
จ้ะๆอืม
ครับผม
จ้ะ
ถ้าคุณแม่แสงมันพายาง
จ้ะ
เบิ่งหัวเบิ่งสวนแล้วก็เบิ่งไอ้ผักแปบนี่โอ้คักปลูกแค่ยี่สิบหลุม
อืม อืม
ก็ไอ้หลังจากใช้ไฉไลซูกาเฟสคุณแม่เว้าให้ฟังแหน่อ่าเป็นจั่งใดสินค้าอ่าเป็นตาบอกพี่บอกน้องประทับใจบ่มันได้ผลจั่งใดแหน่
อืม อืมประทับใจตัวลูกมันเฮ็ดให้
ฮะ จั่งใดว่าซั่นนะครับ
หน่วยเขียวผิวงามเห็นบ่นี่ดอกแตกออกไปนำเครือ
อะฮะ
อือตัวนี้เราก็ใช้ควบคู่กันกับไอ้ยาฆ่าแมลงนี่ที่มันเจาะหน่วยมันน่ะ
อ้อ ใช้ได้
ใช้ได้อืมนี่นี่
แม่นครับแม่ อ่า
เทิงบำรุงดอกเนาะ
ครับผม
อืมเฮ็ดให้ดอกโรกเป็นนำเครือเครือใดที่ตายตายแหม
คือ ครับ
ที่มันไอ้สิตายแน่บ่ตายแม่น่ะแหมมันฟื้นสภาพขึ้นมาน่ะแหม
อ๋อเห็นผลงานแล้ว
เออมันออกดอกออกมาก็เฮ็ดให้ลำต้นน่ะเขียว
ครับบัดนี้คันคันเราใส่คู่กันก็คือไอ้ตัวกับซูกาเฟนะครับเนาะ
เออ จ้ะ
บัดก็ผลงานก็ออกมาคือจะคือยังเคยเห็นนี่แหละเห็นนี่แหละเนาะ
จ้ะจ้ะนี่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 
ครับผม
นี่นี่
เป็นไดคือพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งแหน่บ่ครับ
อืมมาเบิ่งจ้ะ
หึ
นี่เขาสิว่าข้อยมียาดีข้อยก็บอกไปแล้วข้อยว่ายาบ่าวบัวมาขายข้อยข้อยเลยว่าจั่งซี้
ครับผม
อืมแม่ก็เลยบอกไป
ใครอยากได้ก็ จัดไปนะครับเนาะ
จ้ะจ้ะนี่นี่นี่
เราไอ้มื้อนี้ช่วงเที่ยงเดี๋ยวจัดรายการวิทยุนี่
อืม
ไอ้ช่วงเที่ยงบ่าวบัวทัวร์เกษตรสิขอเพลงหยังกันล่ะมื้อนี้
อืม ขอเพลงหยังล่ะของลูกฟ้าฮ้องโยน
บ้า
ฟ้าฮ้องโยนน่ะแหม
คักแท้ อ่ามอบมอบมอบให้ผู้ใดล่ะ
โอ้มอบให้นางนางรำบ้านดอนปอแดงหมู่ที่เจ็ด
อ่า
สาวใหญ่ใจเกินร้อย
ครับผม
จ้ะ
อ่ะจัดทุกเสียงทุกสายนะครับเนาะ
จ้ะจ้ะทุกคน
อ่าโอเคครับคุณแม่แสงครับต้องขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้
จ้า จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี